สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายและเอฟซีสาวน้อยที่เคารพรักสุขุมสุคนครับ ขณะนี้เวลา 6 โมง 40 แล้วครับพี่น้อง เกือบทุ่มหนึ่งแล้วครับ บรรยากาศอยู่บ้านแพงครับ นี่ริมบึง ริมบึง บึงหยังนี่ น้องเอส สวัสดีครับ นะ บึงแก่นนครบ่
บึงแพงครับเลยครับ
บึงแพง โอ้ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ยังไม่มีไผกลับเลยครับนี่ ยังยาวต่ออยู่ครับนี่ เพิ่นว่าเดี๋ยวสิทยอยมาอีกหลายอยู่ครับนี่ โอ้ กระสอบนี่คือสิตึงแน่นี่ ปลาได้นี่ครับ ในกระสอบนี่ สอบขาวๆ นี่ แม่นบ่ครับ แม่นปลาบ่ในกระสอบนี่ครับ โอ้ นะครับ แสดงว่านี่ได้หลายอยู่เด้นี่ แล้วตอนนี้บรรยากาศฝนตกที่ริมอยู่ครับพี่น้อง ได้หลายบ่ครับปลา
บ่ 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 บ่
บ่ได้ลูกเขาบ่ <laughs> ฝนตกก็ริมไปโปรยครับ ก่อนสิเข้าไปหาน้องลำเพิ่นครับ วันนี้มาเก็บบรรยากาศถ่ายคลิปไปเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง โอ้ จะก้นมาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 ครับ 15 คน อ๋อ จวดจัดฟาดบึ้ม เอาแขกหลอดสิเฮ็ดหยังมันแขกหลอดนะ สิเฮ็ดหยังมันนะ
แหหึก
ตึกแห เอา อันกระสอบแยงที่เอามาให้หยังซั่นน่ะ
ใส่กุ้งใส่
โอ้ย ใส่กุ้ง โอ้ นึกว่าดักปลา ว่าแม่นดักปลา หลังจากที่ว่าแขกหลอดไปบางเว้นที่บ้านอยู่ครับ หลังจากที่ว่ากลับไปอีกรอบแรกครับ หากินข้าวกินน้ำมีแฮงแล้วก็มาใหม่อีกรอบสองครับพี่น้อง
มารอบนี้คันเฮาคือทีแรกบ่ถืก
เออ
เฮาสิรอบไป
ฟังนะพี่น้อง รอบแรกบ่ถืก ถึงรอบต่อไปครับ เออ ถ้ารอบต่อไปบ่ถืกเด้
รอบต่อไป
รอบต่อไปอีก
รอบไปบ่ถืกกลับไปนอน
อันนี้มาโดนแล้วบ่ครับนี่ครับ
หัวตะมา
หัวตะมา
เดี๋ยวนี่ไปใต้ปูน
เออ เอา เบิ่งแขกหลอดคอแกด น้ำนี่เป็นตาย้านคักพี่น้อง ฟังพุ่นนี่ไหลลงมาแล้วคันคนตกลงไปนี่ โอ้ย เอาบ่อยู่ครับนี่ รับรองว่าเสียชีวิตแน่นอนฟังทางนั้นน่ะ ไหล เบิ่ง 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 เบิ่ง
ตั้งแต่กี้ผมไปตึกอยู่ 18 ศอก ตึกแม่น้ำเจ้าพระยา
เจ้าเปิดไฟมันบ่เข้าเลย
ฮะ เปิดไฟรถดิบ่
บ่ คุณครับ คุณครับ
บ่
เปิดของไฟลงน้ำ
เดี๋ยวอันไฟรถขออนุญาตจะน้อยนะครับ ได้ถ่ายคลิปจะหาหน้าที่ก็พอแล้วครับ อ่ะ
การที่จะให้ปลาเข้าเราต้องรอสัก
เออ จวดจ้าดเลยพี่น้อง บ่าวเสื้อแดงนี่บ้านดีกว่าหมู่ครับ บ่าวเสื้อแดงนะครับนี่ เออ โอ้ แขกหลอดเอาแล้วครับพี่น้อง แขกหลอดเอาแล้ว มืดนะจะหน่อยนะ บ่มีไฟครับ ลุงตู่ก็บ่ฮู้จักอันไผเป็นไผดอกครับ ฮู้จักแต่แขกหลอดผู้เดียวนี่ <laughs> เอา อ้ายเสื้อสีน้ำเงินเป็นจังได๋เนาะ กำลังจึ้งอยู่ครับนี่ เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก่อน บาทแรกบ่ถืก แสดงว่าบาทต่อไปแขกหลอดมาครับพี่น้อง มาติดตามตอนต่อไปครับว่าสิได้บ่ได้ครับ โอ้ย มันก็มืดพอเนาะ
นั่นตำแล้ว
ฮะ เปิดดูไฟหน่อย เปิดไฟดู เปิดไฟเห็นได้ไหม หาอยู่หากินครับ เป็นตะม่วนครับ วิถีชีวิตพี่น้องชาวบ้านแพงครับ โอ้ย จวดจ้าดพี่น้อง ตมกะหลายครับพี่น้อง โอ้ ตึกแหใส่กระโดดน้ำวนเลย <laughs> แล้วเบิ่งแขกหลอดตึกหม่องนี้ก่อน เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฝั่งนั้นครับพี่น้อง โอ้ย ฝนกะตกครับตอนนี้ ลุงตู่ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากเปียกแล้วครับ บาทแรกบ่ถืก แม่นอีหลีครับ แสดงว่าบาทต่อไปแล้วซั่นนี่ ฮึบ โอ้ย หว่านแหแตกงามคักขนาดครับพี่น้อง หว่านแหจีนเลย เอา ฮะ ได้บ่ อีหยังล่ะ
เกี่ยวกุ้งครับ
ว้าย นึกว่าอีหยัง <laughs> ถึงใบตอง ฮึบ โอ้ย แหแตกงามคักขนาดครับพี่น้อง ฮะ โอ้ แตกงามคักขนาดนี่ แหนี่แหม สุดยอด สุดยอด เป็นมืออาชีพ มา ตามมาฝั่งนี้ครับ ตามมา ตามมา ตามมาครับ โอ้ย ฝนกะตกครับ นี่ ละอองฝนเห็นบ่ครับพี่น้อง มืดนะจักหน่อยครับ นี่ เบิ่งพี่น้อง น้ำไหลแฮงคักขนาดนี้ โอ้ย บ่ได้ตั้งใจสิมาถ่ายนะครับ แขกหลอดให้มาส่ง ให้เอาอันแนวดักกุ้งดักปลามาส่ง ก็เลยเห็นเพิ่นถือ ก็เลยถือโอกาสถ่ายครับ พอได้คลิปนำเขาครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไหนเนาะบัดนี้ครับ เบิ่งเอาน้ำไหลครับพี่น้อง หว่านแหแล้วครับ ฮึบ โอ้ย หว่านใส่กับน้ำไหลดิ สวัสดีครับป๋าตอง
สวัสดีครับ
แหบ่ขาดบ่ครับ หว่านใส่น้ำไหลจังซี่นี่
บ่ขาดครับ ถ้าบ่ของตอ
มันก็มีตอให้ของบ่เลย โอ้ บ่ได้พี่น้อง
ตอก็มีบ่ได้ครับ นี่ก็ตัดถิ่มครับตอ
แหเบอร์ใดนี่คือไงนะครับนี่ โอ้ แสดงว่า
เป็นเบอร์ใดบ่ครับ ซื้อเพิ่นมานี่ก็ได้
เอาปลาใหญ่โดยเฉพาะนะพี่น้อง บัก 3 นิ้วนี่รอดป่องครับ 3 นิ้วเนี่ยบ่ได้กินครับ ต้องตัวใหญ่คักเลย
แห 6 เซน
โอ้
6 เซน คัดเอาตัว
ติดตามตอนต่อไปครับ ยังหากะบาทแรกบ่ถืกบาทแรก เซียนปลาได้เลยพี่น้องนี่ เซียนปลา เซียนปลา เซียนตองครับ สังทองสองนะครับนี่ เอา ปึ๊บ โอ้ เอาจ่อๆ ง่ายๆ เลยนี่ วิถีชีวิต
ไปบ่บาด
วิถีชีวิตม่วนๆ ครับพี่น้อง มันเห็นไฟบ่ โอ้ เอาแล้วแขกหลอด เอาแล้วบาดนี้ ไอ้หนุ่มเสื้อแดงพุ้นน่ะ โอ้ย เบิ่งเอาน้ำไหลพี่น้อง ดึงแหตึง ตึงตึง
ฮะ บ่ถือ
เป็นไหน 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 ตึกตึกตักตักบ่ โอ้ย จะม่วนนำเพิ่นอยู่ครับ
จะกลัวไหม
อันมันบ่ถืกอยู่นะ มันเป็นแต่ว่ากำลังใจ ถ้ามันถืกเป็นตานั่นอยู่ครับ เดี๋ยวร่างกายแห้งหนาว ฝนตกพร้อมครับ เมื่อแรกนะครับ ตกแฮงอีกนี่ รับรองนะครับนี่ พื้นที่หน้าบ้านแม่สุภาพนี่ น้ำท่วมบ้าน หน้าบ้านแน่นอนครับ เบื้องแรกครับ แต่ฝนตกลงมาอีกคืนหนึ่งนี่
แล้วกำลังสิขึ้นฮอด น้ำกำลังสิอยู่ขึ้น
โอ้ย เดี๋ยวทยอย ผู้ได้ ผู้บ่ได้ ผู้มีกับผู้บ่มีครับพี่น้อง ฟังคุณก็มีอีกครับ แต่ว่าเสียดายมันมืดจักหน่อยครับเด้อ มา ตามเบิ่งแขกหลอดจักหน่อยครับพี่น้อง ก่อนสิจบคลิป ของมักแขกหลอด ฝนก็ตกแฮงขึ้นแฮงขึ้นแล้วครับนี่ โอ้ย จบคลิปเนาะบาดนี้ มีแต่ขี้ตมครับนี่ ไปยากมายากก็ติดรองเท้าไปแล้วครับนี่ โอ้ย คันฮู้จักว่าสิมาถ่ายคลิปนี่สิเตรียมไฟมาอย่างดี อันนี้พัดบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาถ่ายนะครับ ขอเสียงแขกหลอดหน่อยเร็ว <laughs> หนาวบ่ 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 รุ่นนี้บ่มีงมครับ บ้านซักแหอย่างเดียวนะครับนี่ เอา อ้ายเสื้อน้ำเงิน ฮึบ โอ้ ปลิวลงไปนำน้ำนะครับพี่น้อง <laughs> เออ ผู้ใดโทรมาอีกบาด ป้าหน่อยโทรตามแล้วครับ สิได้เข้าไปหาน้องลำเพลินแล้วนี่ โอ้ย ยังบ่ทันจบคลิปอยู่ หาก็ได้ 8 นาที
สองเทื่อแล้วครับ
เอา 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 บ่ได้จะบ่ได้จักตัวอยู่บ่นี่นะ
บ่ครับ
โอ้ย หำด่างบ่เนาะ ไอ้สังทองเฮานี่ ไป โปรดติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง มื้อเช้าอย่างรายงานสถานการณ์ได้บ่ได้ครับ เพราะฝนตกแฮงแล้วครับ ไป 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 พี่น้อง ป้าหน่อยก็โทรตามแล้วนะครับ แม่สุภาพโทรตามแล้ว วันนี้วันเกิดน้องลำเพลินครับ วันนี้จะเข้าไปอวยพรวันเกิด เซอร์ไพรส์เอาของไปให้น้องลำเพลิน อุ้ย หนาว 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 ฝนตกแฮงแล้ว ฝนตกแฮงแล้ว สถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางบ้านแพงครับ ดึกๆ ดื่นๆ สิทุ่มหนึ่งแล้ว ยังบ่มีไผหลับไผนอนอยู่ครับ ซุมหาอยู่หากินก็หาอยู่หากินกันต่อไปครับพี่น้อง วิถีชีวิตชาวบ้านนะ แม่ตู้ก็สิเข้าไปรับแม่สุภาพกับป้าหน่อย แล้วโทรมาตามหลายรอบครับพี่น้องครับ โอ้ย มาแล้วครับ ฮอดแล้วครับพี่น้องครับ มารับแม่สุภาพกับป้าหน่อยครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่มัดไปไหมพี่มัด
ไม่ไปค่ะ
อย่าลืมนะครับ วันที่ 1 ที่ 2 นะครับ เป็นกำลังแรงเชียร์ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเด้อ สนับสนุนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เบอร์โทรศัพท์ 0619393915 นะพี่น้องเด้อ บัตรราคา 149 บาทครับ อย่าลืมเป็นแรงเชียร์แรงใจทีมงานสาวน้อยนะครับ ไป เจอกันอยู่คลิปต่อไปครับพี่น้อง บ้านหนองลำเพลินครับ
เอาเค้กเหรอบ่ เอาเค้กไป
หมายถึงอะไรเค้ก
เค้ก
โอ้ เค้ก โอ้โห มื้อนี้ โอ้ย ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง คันตกอีกคืนนี้นี่ท่วมแน่นอนครับ หน้าบ้านแม่สุภาพนะครับ น้ำกำลังขึ้นมา ขึ้นมาเรื่อยๆ อยู่ครับ
ท่วมมากระท่วมโลด หัวบ่เป็นบวกกล้วยดอก
เออ เป็นกลาง
มืดหน้าฝนอยู่แล้ว จังสิได้ทาเฮียนก็ได้
บ่ บ่เปลี่ยนใหม่บ่ครับ
บ่ เปลี่ยนสีแหม
เปลี่ยนสี อ๋อ
ทาสีแหม
เอาสี
หน้าแล้ง
มันก็ตก
ตอนนี้มันฝน หน้าฝนเนี่ยมันทาไม่ได้หรอก
ครับ โทษเรา 10 นาทีเลยกันครับ ฝากพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสวัสดีนะครับเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีสวัสดีครับ
โอ้ย